มรได้กลับบ้านแล้วนะ บอยอย่าลืมรับพี่น้องกันด้วย ครม. ไม่
ยินดีครับ ยินดี ยินดีต้อนรับให้พี่น้องชาวกัมพูชาได้กลับบ้านเกิดนะครับ มาอยู่กับพ่อแม่ มาอยู่กับญาติพี่น้องของเรานะครับ ก็หาเช้ากินค่ำ เราก็อยู่กันไป ในเมื่อประเทศเราไม่เหมือนประเทศเขา ประเทศเขาอะรวยมากเลยนะ ประเทศเราจนก็อยู่ส่วนจนนะครับ ประเทศเขารวยก็ให้เขาอยู่ส่วนรวยไปนะครับผม ก็อยากรู้เหมือนกันว่าไม่มีแรงงานกัมพูชาทำงานในอาณาจักรไทยนี้ จะมีแรงงานประเทศไหนที่ทำงานสู้มากกว่า สู้งานมากกว่าแรงงานกัมพูชานะครับ เองก็อยากรู้เหมือนกันนะครับ ผมเชื่อว่าคนไทยหลายๆ ท่านนะครับ ผิดหวัง แล้วก็ทำยังไงได้ในเมื่อเราอยู่ใต้อำนาจ
ล่าสุดนะครับ หนุ่มเขมรคนนี้ครับ ออกมาประท้วงให้คนเขมรทั้งอยู่ในประเทศไทยทุกคนครับ ซึ่งว่ายอมรับความจริงให้กลับบ้านทุกคนครับ อยู่ไปสมทุกข์ยากจนนะครับทุกคน โอ้โห นะครับ สวัสดีครับ สบายดีครับทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะครับทุกคน โอ้ วันนี้มาพบกับผมบ่าวยศนะครับทุกคน มาดูหนุ่มเขมรคนนี้นะครับ ที่ว่าออกมายอมรับความจริงครับทุกคน ที่ให้แบบกลุ่มเขมรในแรงงานที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ ซึ่งว่าประกาศให้กลับบ้านไปนะครับทุกคน ซึ่งว่าแบบไปอยู่สมทุกข์สมยากนะครับทุกคน เหมือนก็จนนะครับ ไปเขมรนะครับทุกคน แล้วก็ประกาศให้บ้านตัวเองกลับไปอยู่นู่นกันหมดนะครับ แล้วก็หนุ่มเขมรคนนี้ก็เลยบอกว่านะครับทุกคน อยากรู้นะครับ ถ้าพวกเขาออกไปนะครับ แรงงานเขมรออกไปจากประเทศไทย จะมีแรงงานประเทศไหนที่ทำได้เหมือนประเทศเขาครับทุกคน โอ้โห นะครับ ซึ่งว่าก็มีหลายอย่างนะครับที่เขาพูดมานะครับ ว่าคนไทยนี่ ถ้าไม่มีเขาแล้วคนไทยจะเสียใจด้วยนะครับทุกคน โอ้โห นะครับ เหมือนกับว่าถ้าขาดประเทศเขมรไปแล้วคนไทยจะอยู่ไม่ได้ เหมือนคนไทยจะขาดแคลนแรงงานนะครับ เขาพูดเหมือนว่าจะถึงขนาดนี้เลยครับทุกคน โอ้โห นะครับ มันก็ยังมีหลายๆ แรงงานนะครับทุกคน ไม่ใช่ว่าจะมีแต่ประเทศเขมรคนเดียวที่แบบสู้ซนนะครับทุกคน โอ้โห นะครับ มันก็มีเป็นคนบางส่วนเหมือนกันนะครับ มันจะมีแบบคนที่สู้งานและกับคนไม่สู้งานนะครับทุกคน มันก็มีหลาย ไม่ว่าประเทศไหนมันก็มีกันเหมือนกันหมดเลยนะครับทุกคน อันนี้หนุ่มเขมรตัวนี้แบบว่าเข้าข้างประเทศตัวเองเยอะเกินไปครับ คิดว่าประเทศตัวเองนี่แบบจะเอาเป็นเสาหลัก เหมือนถ้าประเทศไหนประเทศหนึ่งที่ขาดเขาไปแล้วแบบอยู่ไม่ได้ กินไม่ได้ นอนไม่หลับนะครับทุกคน โอ้โห นะครับ ซึ่งว่าก็บอกคนเขมรที่อยู่ในประเทศไทยเหมือนกันนะครับทุกคน ให้ทุกคนกลับบ้าน เพราะว่าบัตรแรงงาน บัตรวีซ่าทำงานไม่ต่ออายุให้แล้วนะครับทุกคน ก็ซึ่งว่าถ้าใครหมดอายุแล้วคือว่าได้กลับบ้านไปเลยนะครับทุกคน โอ้โห นะครับ ทีนี้ก็แบบจนมุมนะครับทุกคน หลังจากนี้นะครับ กลับไปก็ขาดแคลนนะครับทุกคน จะเอาอะไรกินนะครับทุกคน ซึ่งตอนนี้ก็เห็นข่าวต่างๆ นานาออกมาแล้ว ทั้งเผาข้าวทิ้ง ทั้งไถข้าวทิ้งนะครับทุกคน ตอนนี้ก็เห็นหลังจากที่ไทยไม่รับซื้อนะครับทุกคน ถ้าเกิดแรงงานกลับไปนี่ยิ่งเยอะนะครับทุกคน ยิ่งจะขาดแรง ที่ขาดที่ประชาชนไม่มีอะไรกินนะครับทุกคน หางานทำยากด้วยนะครับทุกคน โอ้โห คิดดูเอานะครับ ถ้าแรงงานกลับไปเยอะๆ นี่จะถึงขนาดไหน อันนี้ยังมีแรงงานอยู่ในประเทศไทยจำนวนเยอะอยู่นะครับ จำนวนมากนะครับทุกคน โอ้โห นะครับ ถ้ากลับไปหมดนี่สงสัยมีบันเทิงแน่นอนนะครับทุกคน ประเทศเขมรนะครับ โอ้โห นะครับ หนุ่มเขมรคนนี้ก็เลยบอกครับ อย่าไปอยู่ประเทศเขา ประเทศเขารวยนะครับทุกคน โอ้โห นะครับ มาอยู่ประเทศเขมรจนๆ นะครับ ซึ่งว่าประกาศให้ทุกคนที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ ให้คนเขมรที่อยู่ในประเทศไทยออกจากประเทศไทยไปนะครับทุกคน ซึ่งว่าบัตรก็ไม่มีใครต่ออายุให้เลยนะครับทุกคน ถ้าเขารู้ว่าคนไหนที่หมดอายุแล้ว ที่แบบยังอาศัยอยู่ในประเทศไทย ไม่ออกจากประเทศไทยนะครับทุกคน ก็โดนปรับนะครับทุกคน หรือว่าโดนจับนั่นเองนะครับ โอ้โห นะครับ ทั้งแรงงานทั้งลูกจ้างนะครับ ซึ่งว่าถ้าแบบจะจ้างต่อนะครับทุกคน ก็ซึ่งว่าทุกคนก็ เขาก็ประกาศมติออกมาแล้วนะครับทุกคน ให้เตรียมแรงงานไว้นะครับ ซึ่งว่าแรงงานกัมพูชานี่จะหมดสิทธิ์ต่อเลยนะครับ ซึ่งว่าคนไหนมีบัตรยังเหลือไปก็อยู่ไปนะครับทุกคน โอ้โห นะครับ ถ้ากลับไปหมดนี่สงสัยบ้านเขาบันเทิงแน่นอนครับทุกคน จะได้เห็นข่าวต่างๆ นานาออกมาอย่างหลายวันติดต่อเลยแหละครับทุกคน ขนาดนี้ก็ยังไม่กี่เดือนเองนะครับทุกคน หลังจากที่ไทยไม่ซื้อข้าวช่วยนี่ก็ โอ้โห หันหน้าหาจีนก็กดราคา จะส่งไปไหนก็ไม่ได้เลยนะครับ ขนาดข้าวปลูกไว้ในทุ่งนาไม่มีราคา ก็ยังไถทิ้งเผาทิ้งหมดเลยนะครับทุกคน โอ้โห นะครับ ถ้ากลับบ้านไปหมดนี่คิดว่าจะทำอะไรล่ะครับทุกคน ขนาดแม้แต่ข้าวนานี่แบบเหมือนกินทุกวันเลยนะครับ ยังขายออกไม่ได้นะครับทุกคน จะไปทำอย่างอื่นยิ่งไม่หนักเลยเหรอครับทุกคน โอ้โห นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับทุกคน ถ้ามีอะไรก็ฝากคอมเมนต์หรือว่ากดติดตามให้ด้วยนะครับทุกคน ขอบคุณครับ